แอนและภูริปลื้มใจลูกสาวน้องริชา น้องริสา แม้รวยสอนลูกรู้จักคุณค่าของเงิน แม้จะรวยก็สอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงิน แอนและภูริปลื้มใจลูกสาว น้องริชา น้องริสาโตเป็นสาวแล้วน่ารักมาก ภูริยอมรับค่าใช้จ่ายสูงขึ้น โดยเฉพาะลูกสาวสองคนกำลังเริ่มโต เรื่องค่าใช้จ่ายและค่าเล่าเรียนถึงหลักปีละ2 ล้าน บอกถ้าลูกสาวคนเล็กเริ่มเข้าโรงเรียนคงต้องให้แอน อาริชาภรรยาเริ่มกลับมาทำงานบ้างแล้ว เป็นเรื่องที่พ่อแม่ทุกคนกุมขมับจริงๆสำหรับเรื่องค่าเทอมของบรรดาลูกๆ รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มมากด้วยความสามารถอย่างภูริหิรัญพฤกษ์ก็เช่นกันที่ระบุว่าต้องเตรียมค่าเรียนเผื่อลูกสองคนเอาไว้ปีละกว่า2 ล้านบาทกันเลยทีเดียว และถ้าน้องลิสาลูกสาวคนเล็กเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่ก็คุยกับแอนอาริชาหิรัญพฤกษ์ ว่าอาจจะให้กลับมารับงานละครบ้างหรืองานอื่นๆเพิ่มเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ ก็คุยกับแอนอยู่ว่าถ้าน้องริสาโตสักประมาณ 3-4 ขวบ ถ้าเผื่อมีโอกาสได้เล่นละครก็อาจจะลองกลับมาเล่นดู หรือถ้ามีธุรกิจอื่นที่เขาสามารถจะมารับผิดชอบได้ก็อาจจะให้แอนเข้ามาช่วยดู เพราะผมอาจจะไม่มีเวลากลับไปส่งลูกทุกวัน เพราะผมทำงาน ก็ให้คุณแอนเต็มที่กับลูกไปเลย แต่จริงๆเราก็พร้อมจ่ายอยู่แล้ว แต่บางทีมันอาจจะไปอยู่ในรูปแบบของทรัพย์สินเป็นที่ดินบ้าง เป็นกองทุนบ้างอะไรบ้าง เราก็อาจจะไม่ได้เงินสดที่จะเอามาหมุนเวียนอย่างที่ผมประกาศขายบ้าน เพราะผมจะเอาเงินไปซื้อที่และไปลงทุนเพิ่ม เพราะเป็นช่วงโควิดที่ผ่านมาเงินสะสมมันถูกเอาไปใช้ดูแลธุรกิจดูแลลูกและดูแลครอบครัวไป ก็หายไปเยอะบอกยินดีให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด ผมเชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ พอไปถึงเรื่องลูกคิดว่าเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเรา ผมกับคุณแอนก็คุยกันว่าอะไรที่เราเลือกให้ลูกได้เต็มที่ และเราสามารถทำได้อยู่ เราก็จะทำให้เต็มที่ไปก่อน คือถ้าคำนวณกันจริงๆกับจำนวนปีที่ลูกเรียน มันก็ตกไปเกือบปีละ2 ล้าน เพราะสองคนเป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างในการเลี้ยงเขาด้วย ค่าเทอมด้วยณวันนี้ ถ้าเราจะส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ ก็คิดว่าราคามันอยู่ประมาณนี้แหละเกือบทุกโรงเรียน